ค้นหาข้อมูลง่ายๆด้วย Circle to Search นะคะ สวัสดีค่ะ ส้มนะคะ วันนี้ส้มจะมาบอกฟีเจอร์ดีๆ ของ Galaxy Z Fold หก นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาเปรียบเทียบราคาหรือแปลภาษาก็สามารถจัดการได้ง่ายๆ สมมุตินะคะ ส้มกำลังสนใจกระเป๋าใบนี้ เราสามารถกดปุ่ม Home ค้างไว้ได้เลยค่ะ แล้วก็วงสินค้าที่เราต้องการหา ลูกค้าสังเกตไหมคะ Google จะเปรียบเทียบราคาสินค้า ของเราให้เลยว่าเราสามารถซื้อได้ตามสินค้าที่ไหนร้านค้าที่ไหนค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ จุดเด่นของ Circle to Search ตัวนี้ก็ยังสามารถแปลภาษาได้อีกด้วยนะคะ เพียงแค่เรากด เข้าที่เว็บไซต์ กดปุ่ม Home เหมือนเดิมเลยค่ะลูกค้ากดแปลภาษาตัวนี้ได้เลย เขาก็จะแปลเป็นภาษาไทยให้เราได้เลยนะคะ แค่นี้เองง่ายๆ ไม่เพียงเท่านี้นะคะ Galaxy Z Fold หก ยังสามารถใช้งานควบคู่กับ Galaxy Watch Ultra ได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งจุดเด่นของ Galaxy Watch Ultra นะคะ ตัวนี้ยังสามารถวัด Energy Score วัดค่าพลังงานของร่างกายได้ในแต่ละวัน ตัวนี้ยังสามารถวัดการนอนหลับพร้อมกับวิเคราะห์ออกมาเป็นสัญลักษณ์ เปรียบเทียบสัตว์ได้ถึง แปด ชนิดเลยนะคะ และตัวนี้ยังสามารถวัดความดันได้อีกด้วยค่ะ หากคุณลูกค้าสนใจนะคะ Galaxy Watch Ultra ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นซื้อเครื่อง Z Fold หก นะคะ สามารถแลกซื้อ Galaxy Watch Ultra ลดเพิ่มได้ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์คุณลูกค้าสามารถทำผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์รวมกันได้ถึง สิบ เดือนเลยนะคะ หากคุณลูกค้าสนใจสามารถมาที่ Samsung Shop Central ปิ่นเกล้าที่ชั้น สาม ได้เลยนะคะ